อาจารย์หมอเขียวเจริญธรรมสำนึกดีพี่ๆจิตอาสาทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐชยาจินตนะรุ่งโรจน์ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านแล้วก็จะไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าการบ้านหรือเปล่าก็จะมาเล่าสภาวะธรรมนะคะ คือเมื่อวันพฤหัสน่าจะเป็นพฤหัสที่ผ่านมาก็ได้ฟังธรรมะจากอาจารย์หมอเขียวช่วงเย็นนะคะ ก็ได้ฟังในเรื่องของจุลศีลก็ในในเรื่องของข้อศีลข้อที่เก้าเรื่องการกินอาหารมื้อเดียวอะค่ะ เมื่อได้ฟังแล้วเราก็มานั่งนึกทบทวนว่าอืม ตอนนี้รู้สึกว่ากิเลสมันเข้ามาในตัวเยอะมาก จากเมื่อก่อนที่เราเคยไปเข้าค่ายครั้งแรกในค่ายพระไตรปิฎกครั้งที่สิบเอ็ด อ่าที่สวนป่านาบุญสองแล้วก็อ่าในในค่ายพระไตรปิฎกนั้นก็จะมีการกินอาหารมื้อเดียว แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตอนหลังจากเราออกจากค่ายแล้วเราก็ยังยังกินมื้อเดียวอยู่ กินมื้อเดียวเรื่อยมาเรื่อยมา จนมามีความรู้สึกว่ามันเริ่มมีหย่อนยานละเลยในปีหก ประมาณปีหกสองอะค่ะที่เราเหมือนกับว่าเราห่างจากการกินมื้อเดียว ก็เริ่มมีการกินจุบจิบ กินสองมื้อ กินครบมื้อ กินเต็มมื้อ แล้วก็ใจเราพอเราฟังธรรมอีกครั้งเราก็มีความรู้สึกว่า อืมเราอยากกินจังเลยกินมื้อเดียวเดี๋ยวต้องทำนะแต่พอถึงเวลามันมีความรู้สึกว่ากิเลสมันเข้ามาเยอะ แล้วเราก็แพ้แพ้ทุกครั้งแพ้ทุกครั้งโอ้มันหิวอ่ะไม่ไหวอ่ะมันอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่ก็เคยเคยคุยกับพี่เขาหลายครั้งพี่เขียวพี่เขียวบอกว่าให้ตั้งศีลขึ้นมาและอย่าห่างไกลอย่าห่างหมู่อย่าห่างมิตรดีให้เราอยู่รวมกลุ่มหมู่มิตรดีเอาไว้แล้วก็เพิ่งมาวันพฤหัสนี้ก็คือดลใจอีกว่าอาจารย์บอกว่า การที่เรา ที่เราจะกินอาหารมื้อเดียวได้เนี่ยกำลังต้องพอ และศีลเราก็ต้องเต็มด้วยคืออาจจะจำผิดนะคะต้องขอโทษด้วย แต่แล้วก็คือพอฟังแล้วก็อืมค่ะ จะขอกลับมากินมื้อเดียวอีกครั้งหนึ่งซึ่ง ก็เริ่มปฏิบัติมาตั้งแต่วัน เย็นวันพฤหัสก็คือไม่ทานแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ ปกติค่ะคือเราก็อยู่ได้นี่กำลังเราก็เหมือนเดิมเราก็ไม่นึกอยากพอถึงเราถึงเราเรากินเวลามาถึงเวลากินเราก็กินพอหมดเวลาแล้วเราก็ไม่ทานอะไรช่วงระหว่างมื้อก็มีกินน้ำเขียวคือน้ำยะนางคั้นนะคะก็ดื่มน้ำยะนางแต่มีผสมน้ำมะพร้าวค่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าน้ำยะนางคือเราอาจจะไม่ชอบกลิ่นมันอะไรอย่างนี้ค่ะผสมน้ำมะพร้าวแล้วก็อ่ามันทานง่ายขึ้นแต่ก็ไม่ถึงว่าผสมน้ำมะพร้าวเยอะแต่เราใช้ผสมน้ำเปล่าลงไปด้วยอย่างนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาก็คือเราห่างหมู่มิตรห่างหมู่มิตรดีถึงเราจะฟังธรรมแต่ใจเราไม่หนักแน่นพอเราปล่อยให้กิเลสมันเข้ามา แล้วก็ทำให้มัน ใจมันไม่แข็งอะค่ะ มันมันไม่เข้มแข็งพอ อย่างเมื่อวานก็คือไปปฏิบัติภารกิจของจิตอาสาก็คือ เป็นเอเป็นอสมเหมือนกัน ก็ไปอยู่เวรทั้งวันก็คืออยู่จุดที่ช่วยฉีดวัคซีนก็คือขานชื่อทั้งวัน แต่เราก็ไม่ได้อ่อนล้า เพราะว่าเรากินข้าวแค่มื้อเดียว ทุกคนก็ถาม พี่เอไปกินของว่างก่อนดื่มนะก็ดื่มกาแฟอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรค่ะคุณหมออ่ายังไม่หิวค่ะ ก็คือทานข้าวมื้อเดียวก็ก็คือจบแล้วก็มีจิบน้ำก็ทำน้ำเขียวไป แล้วก็มีจิบน้ำเขียวเขาก็มองเอ๊ะเรากินน้ำอะไร เราก็จิบน้ำเขียวก็ไม่ได้ได้ทานอะไร แต่แต่ว่าช่วงเช้านี่ก็คือทานปัสสาวะไปหนึ่งแก้ว รู้สึกว่าวันไหนที่ไม่ได้ดื่มน้ำปัสสาวะวันนั้นรู้สึกมีความรู้สึกว่า กำลังมันตก อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่านะคะ แต่ถามว่า อ่าหลังจากที่ว่าเราเริ่มดื่มปัสสาวะ อันนี้คือมาเรื่องของการดื่มปัสสาวะ ดื่มปัสสาวะแล้วทำให้เรารู้ว่าอาหารที่เรากินไปเนี่ย มันมันมีผลต่อร่างกายจริงๆนะ เรากินอาหารปรุงแต่งไปเนี่ย พอเราดื่มไปเนี่ยโอ้วันนี้มันมันเค็มมากเลยอ่ะ มันมันไม่ไหว เราเราต้องปรับปรุงแล้วตัวนี้เราเราไม่ไม่ได้แล้ว ก็คือเริ่มที่จะปรับปรุงก็ทำให้สีของปัสสาวะ อ่อนลง แล้วก็เริ่มจืดบางครั้งคือกินแล้วเหมือนเหมือนเราดื่มน้ำเหมือนเราดื่มน้ำค่ะ มันก็เลยเฉยๆก็ก็ทานได้คือเช้ามาก็จะต้องเก็บปัสสาวะแล้วก็ดื่มตอนเช้า แต่ก็ยังยังมีข้อด้อยก็คือว่ายังดื่มแค่ครั้งเดียว แค่แค่มื้อเช้า เช้ารอบเดียวนะคะ แล้วก็คือ ตอนที่เราละเลิกเนื้อสัตว์แล้วก็ อ่าละเลิกเนื้อสัตว์แล้วก็กินอาหารมื้อเดียวแล้วเริ่มมาละละหลวมอะค่ะ แล้วเริ่มมาละหลวมแล้วตอนนั้นก็คือ เหมือนกับมีเรามีความรู้สึกว่าเราเราป่วย มันคือเราป่วยนี่มันไม่ใช่ว่าป่วยอะไรอยู่ๆในในลูกตาเรามันมีแสง มันมีแสงเหมือนกับฟ้าแลบมาค่ะแป๊บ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 แล้วก็เราก็ไม่คิดที่จะไปหาหมอ แต่ก็คือเออก็ลองดูลองไปหาหมอดูเพราะที่ครอบครัวเขาก็เป็นห่วงก็ไป ก็คุณหมอก็ขอทำ เอ็ม อาร์ ไอ คือเขาซักประวัติไปซักประวัติมาก็คือเคยเจอว่าเราเคยเป็นเนื้องอกที่ต่อมใต้สมอง แล้วก็เคยผ่าตัดไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีสี่แปดนะคะ แล้วก็ ค่ะ แพ้ คือ ต่อ ไม่ ปีสองเป็นปีที่นี้ค่ะก็เลยเอาเลย
น่าจะมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนะนะคะ คุณณัฐยา หลุดหายไปแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอกลับมาแล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อนะคะ ตอนนี้เรา ต่อเรื่องของ อะไรดีคะ ท่านใหม่หรือว่าขอประชาสัมพันธ์
เอ่อ ภาพขึ้นมาไม่แน่ใจว่าได้ ยังได้ไหมคะ อ่ะได้แล้วค่ะ
สาธุค่ะ
โอเคได้ค่ะ ต่อได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ปรากฏว่าก็เจอเนื้องอกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อยู่ตำแหน่งเดิม แต่ถามว่าใจกลัวไหมกังวลหวั่นไหวไหม ก็ไม่ ไม่ ไม่กลัวนะคะ ไม่ ไม่กังวล แล้วก็ไม่หวั่นไหว มันก็มี ก็มี ก็คือปล่อยมัน แต่ก็คือเราก็ต้องไปตาม อ่า รักษาขั้นตอนตามของ ของแพทย์แผนปัจจุบัน คือหมอนัดเราก็ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่ามียาทานไหมก็ไม่มี เราก็ทานอาหารปกติ แล้วก็กิน กินอาหารตอนนี้ก็คือพยายามกินให้จืดลงตรงนี้ค่ะ ก็พยายามที่จะไม่ตามใจกิเลส ค่ะ ก็ คือ
เด็ดหลุดไปอีกแล้วค่ะ คงต้อง เอาไว้โอกาส หน้าแล้วกันนะคะ คุณณัฐยา
ค่ะนะคะ ก็ของคุณณัชยานะคะ
ไป
จริงๆท่านก็รายงานแล้วเราก็เห็นสภาวะนะคะ
เยอะ
ว่า
อืม
จริงๆการที่เราทำอาหารมื้อเดียวได้อย่างยาวนานเนาะ ท่านก็ทำตั้งแต่ตอนรุ่นพระไตรปิฎกรุ่นสิบเอ็ด นะ ตอนนี้สามสิบสี่นะคะ เมื่อก่อนเราจัดค่ายพระไตรปิฎกปีละสองครั้งนะคะ ก็หลายปีนะคะ ทำได้ต่อเนื่องถึงหกสองเลยทีเดียวนะคะ แต่แล้วพอหลุดเนี่ยมาตั้งใหม่เนี่ย เอ๊ะ ทำไมไม่ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยนะคะ บางคนทำบางเรื่องบางราวเนี่ยได้ตลอดชีวิตเลยนะ แต่ไม่ได้รู้จักกิเลส มันทำได้ก็ทำได้อะค่ะ ไม่ได้รู้เหลี่ยมมุม พอเจอลีลาใหม่นะคะ ก็เหมือนตั้งต้นใหม่อย่างเงี้ยละค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละราวนะคะ บางครั้งถ้าเราไม่ได้กลับไปตรวจซ้ำย้ำทวนตัวเองนะคะ ว่าเรา เราลดละเลิกได้จริงๆนะคะ บางเรื่องเราทำได้นะคะ จริงจริงๆเนี่ยตอนเฉิง ตั้งเนื้อเรื่องลดละเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ย โอ้ยแล้วก็ตั้งมื้อเดียวแล้วเฉิงมารายงานทุกท่านเนี่ยนะตอนนั้นค่ายพระไตรปิฎก เรากินมื้อเดียวได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดอย่างมั่นใจเลยนะพี่ๆก็แบบมองหน้า จริงเหรอเธอ พออาจารย์หมอเขียวถามตอนอาจารย์ท่านไม่ได้ถามโดยตรงหรอกนะคะแต่ท่านท่านพูดบรรยายในตอนท่านสอนเนี่ยค่ะบอกว่าแล้วรู้ไหมว่าไอ้ที่ทำเนี่ยแต่ละวันที่มีความอยากเรื่องกินมื้อเดียวตอนเย็นเนี่ย เราไม่กินนะเพราะเราอดทนอดกลั้นคือสมถะหรือว่าใช้วิปัสสนาในการไม่กิน อึ้ง <laughs> ไอ้ที่รายงานเมื่อเช้าว่าทำได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออฉันตอบไม่ได้อะ ตอบไม่ได้ว่าเราไม่กินเพราะอะไร เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าทำไมเราอาจจะแบบแค่ตอนนั้นก็คืออยากชนะอะค่ะ ฉันอยากทำให้ได้เป้าหมายคือไม่กินแต่ไม่ได้รู้แล้วไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะ กิโลงกิเลสก็ไม่เห็นหรอก รู้แต่ว่าฉันเป้าหมายฉันคือฉันอยากทำให้ได้ฉันอยากทำให้เห็นว่าฉันทำได้นะคะซึ่งมันไม่ใช่กระบวนการในการลดละเลิกกิเลสค่ะ จริงๆท่านไปกินหรือไปลองกินนะคะ หรือพ่ายแพ้บางคนเราเห็นท่านทานมื้อเดียวอ่าอยู่ๆก็ไม่ทานมื้อเย็นเนี่ยท่านมีเหตุผลของท่านหรือว่าเหตุปัจจัยวันนั้นคือกินไม่พอจริงๆก็ได้เราไม่สามารถรู้ได้ แต่นั่นคือถ้าท่านรู้ว่าท่านทำเพราะอะไรนั่นน่ะมีประโยชน์มากกว่าที่สุดท้ายเรามารายงานตัวตนว่าฉันทำได้ตั้งเยอะแต่ตอบไม่ได้สักอย่างว่าทำได้เพราะอะไรนะคะนั่นคือประสบการณ์ที่ตนเองเคยผ่านมานะคะก็ สิ่งที่แบ่งปันนะคะเราจะ
เชิญเชิญพี่หมอกันดาค่ะพี่หมอกันดาขอพูดหน่อยค่ะเชิญค่ะพี่หมอกันดา
ขอโอกาสแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่อง ทานอาหารมื้อเดียวนะคะ ปีที่เก้านะคะที่ผ่านมาในช่วงต้นๆเนี่ยก็เห็นพี่น้อง